เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อสองนักออกแบบของเล่น อย่างเออร์วินและแบร์รี่นั้น จะต้องเอาไอเดียของเล่นที่พวกเขาเพิ่งจะออกแบบมันออกมา ไปนำเสนอให้กับกิลมา เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีทางการทหาร ที่ไฮเทคที่สุดในเวลานี้อย่าง Global Tech ซึ่งทางเออร์วินนั้นก็ได้รีบนำเสนอของเล่นของเขา อย่างหุ่นสัตว์ประหลาดกอกูไนที่มีผู้นำชื่ออาเชอร์ทันที โดยวางแผนเอาไว้ว่าหุ่นพวกนี้นั้น แม้จะมีหน้าตาดุร้ายแต่จริงๆพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์รักสันโดษที่เข้ามาเยือนโลกแล้วหลง เลยต้องการจะหาทางกลับบ้านเกิดอย่างกอกรแต่ทางกิลก็ดูเหมือนจะไม่สนใจกับโปรเจกต์ดังกล่าวสักเท่าไหร่ ทางแลรี่จึงนำเสนออีกไอเดีย อย่างหุ่นกลุ่มทหารคอมมานโด ที่นำทีมโดยชีฟฮาซาร์ทันที ซึ่งของเล่นชนิดนี้ก็คือของเล่นทหารที่เน้นความเท่ให้เด็กๆเอาไปต่อสู้กันตามสมัยนิยมแบบสุดๆ ทั้งการติดอาวุธและเทคโนโลยีที่ทำให้หุ่นพูดได้เข้าไป ซึ่งแม้ในตอนแรกเกลจะยังคงกังวลกับไอเดียนี้อยู่ แต่เขาก็ปิ๊งไอเดียใหม่ออกมาได้ ว่างั้นก็ให้ขายของเล่นทั้งสองแบบในคอลเลกชันเดียวกันไปเลย ซึ่งเขาต้องการที่จะให้พวกกอโกไนนั้น เป็นตัวร้ายที่พวกคอมมานโดต้องกำจัดออกไปให้หมดโลก และเขาจะอนุญาตให้ทั้งสอง เอาชิปสุดไฮเทคของบริษัทไปใส่ เพื่อที่หุ่นจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยๆ เนื่องจากชิปดังกล่าว สามารถมอบพลังงานให้กับหุ่นได้แบบถาวร และมันจะทำให้หุ่นพูดตอบโต้กันไปมาได้แน่นอน ซึ่งแม้ว่าทางเออร์วินนั้นจะไม่ชอบไอเดียนี้สักเท่าไหร่ แต่ทางเลขาของเกลก็ได้มอบบัตรผ่านให้กับแลรี่และเออร์วินสำหรับการเข้าไปค้นคว้าเทคโนโลยีของ Global Tech ได้ตามใจชอบ เพื่อที่จะได้ผลิตของเล่นออกมาให้ทันภายใน 3 เดือน ทางแลรี่จึงไม่รอช้าที่จะเข้าไปเช็คข้อมูลจากชิปที่ไฮเทคที่สุดอย่างชิป X1000 และสั่งให้ของเล่นถูกผลิตออกมาร่วมกันกับชิปตัวนี้ทันที และในเวลาต่อมาของเล่นคอมมานโดและกอโกไนก็ได้ถูกผลิตออกมาจนได้ ซึ่งในวันนั้นเอง คนขับรถบรรทุกอย่างโจที่ต้องทำการขนของเล่นดังกล่าว ออกไปสต็อกไว้ตามร้านค้าต่างๆ เพื่อเตรียมที่จะเอาออกมาวางขายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขาจึงแวะเอาของมาให้อลัน เด็กหนุ่มลูกชายเจ้าของร้านของเล่นแถวนั้นที่เขารู้จักกัน เพื่อที่จะได้โชว์ความสามารถของหุ่นที่ไฮเทคมากๆ ซึ่งมันก็น่าจะขายดีแน่ๆในตอนที่ออกวางจำหน่าย ทางอลันที่ทึ่งในความสามารถของหุ่นสุดๆ จึงขอโจไปไว้ช่วยเก็บของเล่นชุดนี้สักชุดเอาไว้ในร้านของเขาก่อนได้ไหม และเมื่อขายได้เมื่อไหร่ เขาจะเอาเงินมาแบ่งให้แน่นอน เนื่องจากร้านของพ่อเขานั้น ไม่ชอบขายของเล่นรุนแรงแบบนี้ การแอบเอาของเล่นพวกนี้มาขายก่อน อาจจะทำให้มีรายได้กลับมายังร้านบ้าง โจจึงยอมตกลงทำตามคำขอของอลัน เพราะเห็นแก่ความสนิท โดยเขานั้นจะยอมอ้างกับทางบริษัท ว่าทำใบเช็ครายการและของหายไปหนึ่งชุดเอง ซึ่งถ้าแค่นั้นทางบริษัทจะไม่ค่อยสนใจอะไรมาก เพราะมีของในสต็อกเอาไว้เยอะอยู่แล้ว อลันจึงรีบไปขนป้ายโฆษณามาไว้ที่ร้านทันที เพื่อเตรียมวางจำหน่ายของเล่นให้ทันภายในวันนั้นเลย และในบ่ายวันนั้นเอง คริสตี้เพื่อนบ้านที่อลันแอบชอบมาโดยตลอด ก็ได้พาน้องชายของตัวเองอย่างทิมมี่มาเลือกซื้อของเล่นเอาไว้ก่อน เนื่องจากในอาทิตย์หน้าจะเป็นวันเกิดของน้องเธอ พ่อแม่จึงบอกให้เข้ามาจองของเล่นเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งในจังหวะที่อลันกำลังคุยกับคริสตี้อยู่นั้น ทีมก็ได้เดินเข้าไปที่หลังร้าน จนได้พบกับหุ่นของอาเชอร์และพันตรีชิปถูกตั้งเอาไว้อยู่ แถมหุ่น2ตัวนั้น มันก็กำลังจะต่อสู้กันเอง ตามระบบที่ถูกตั้งเอาไว้อีกต่างหากทีมจึงเรียกให้พี่สาวของตัวเองมาดูของเล่นดังกล่าวทันที เพราะเขาต้องการที่จะได้หุ่นของชิปไปเป็นของขวัญวันเกิดในอาทิตย์หน้า แต่หุ่นทั้งสองตัวนั้น มันก็ดันวิ่งหายไปไหนไม่รู้แล้ว เขาจึงบอกให้พี่สาวช่วยจองหุ่นเอาไว้ให้หน่อย เดี๋ยวจะเข้ามาเอาในวันถัดไปเอง ซึ่งหลังจากตกลงกันได้แล้วอาลันก็ทำได้แค่มองคริสตี้เดินออกไปจูจีกับรุ่นพี่ในโรงเรียนต่อ จากนั้นเขาจึงรีบเข้ามาจัดร้านให้เสร็จ ก่อนจะต้องรีบเอาตั๋วเครื่องบินไปให้พ่อ ที่กำลังจะเดินทางไปยังเมืองอื่น แต่ดันลืมตั๋วเอาไว้ที่ร้าน แต่ในตอนนี้เอง บ้านของฝั่งพ่อแม่อลันและฝั่งคริสตี้ก็ดันชอบเข้ามาทะเลาะกันอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ของบ้านอลันที่เลยไปอีกฝั่งจนบังจานดาวเทียมบ้านคริสตี้ แต่ทางฝั่งแม่อลันก็ได้ขอให้ทางฝั่งพ่อยอมให้เขาตัดไปก่อน เพราะจะต้องรีบเดินทางแล้ว และหลังจากนั้นไม่นานอลันก็ได้เอาตั๋วมาให้กับพ่อได้ทันเวลาพอดี ซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อของเขาเชื่อใจว่าลูกชาย จะสามารถดูแลร้านของเล่นได้ในตอนที่ตัวเองไม่อยู่ และก็คงจะไม่ก่อเรื่องแบบตอนอยู่โรงเรียนเก่าแน่นอน และในคืนนั้นเองอลันก็ได้พบว่าหุ่นของอาเชอร์นั้น มันดันติดกระเป๋าของเขามาด้วยแบบไม่มีสาเหตุ เขาจึงลองเอามันมาตั้งในห้องดู ก่อนจะพบว่าหุ่นมันสามารถพูดโต้ตอบกับเขาได้ราวกับมนุษย์อย่างไม่น่าเชื่อ พอสั่งให้พูดอะไร มันก็จะพูดตามแบบไม่มีปัญหา และในตอนที่อลันหลับอยู่ อาเชอร์ก็ได้ใช้โอกาสนี้ เข้ามากดข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู จนได้พบกับภาพของป่าแห่งหนึ่ง ที่ฝั่งอาเชอร์นั้น เชื่อว่าเป็นดินแดนกอกรที่เขาเดินทางจากมา อลันจึงตื่นขึ้นมาตามเสียง และเข้ามาคุยกับอาเชอร์อีกรอบ ซึ่งอาเชอร์นั้นก็ยังคงโต้ตอบไปมาได้ตามปกติ พร้อมทั้งบอกว่ากลุ่มกอกไนท์ของเขา เป็นแค่เพียงพวกรักสันติเองก็เท่านั้น แต่ในตอนนี้เองที่ร้านของเล่นพลตรีชิปก็ได้ทำการสั่งลูกน้องของตัวเอง ให้แหวกกล่องของเล่นออกมา ซึ่งก็มีทั้งของเล่นทหารสายสไนเปอร์ สายข่าว สายระเบิด สายนักสื่อสารและพวกลอบฆ่า ชิปได้ปลุกระดมของเล่นในทีม ให้ออกไปหาอาวุธจริงๆมาใช้แทนของเล่นจากโรงงานที่ติดตัวมา เพื่อที่พวกเขาจะได้ออกไล่ล่าพวกโกโกไนท์ให้สิ้นซากภายในเที่ยงคืนนี้ ส่วนพวกโกโกไนท์ที่เหลืออยู่ในกล่องและไหวตัวทัน ก็เตรียมที่จะหนีทันที และเมื่อถึงเวลาเช้าอลันก็ได้พบว่าของเล่นในร้านของตัวเองนั้นถูกรื้อทิ้งลงมาที่พื้นจนเละเทะไปหมด ส่วนพวกคอมมานโดและโกโกไนท์ก็ดันหายไปจากชั้นอีกทำให้อลันต้องตัดสินใจปิดร้านไปก่อนทันที แต่ยังดีที่ได้คริสตี้ซึ่งกะจะมาเอาของเล่นได้เข้ามาช่วยเขาเก็บกวาดร้านให้ โดยไม่สนใจว่าอลันจะมีของให้น้องของเธอไหม ในตอนนั้นเองทั้งสอง จึงพูดคุยกันถึงเรื่องที่อลันเคยย้ายโรงเรียนมาบ่อยแล้วในข้อหาแอบเผาโรงเรียน และก็กลายเป็นว่าทั้งสองนั้น สามารถพูดคุยกันได้อย่างเข้าขามากๆ จนเริ่มสนิทกันแบบไม่รู้ตัว แต่ในจังหวะนั้นเองพ่อของอลันก็ดันเข้ามาตรวจร้านจนได้ และพบว่ามีข้าวของในร้านบางอย่างพังลงไปจริงๆ อลันจึงถูกเข้าใจผิดว่าไม่มีความรับผิดชอบ และโดนไล่กลับบ้านไปก่อนทันที แถมพ่อของเขายังพบอีกว่าเครื่องมือช่างในร้านนั้นมันหายไป โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นฝีมือของพวกทหารของเล่นต่างหากซึ่งก่อนที่อลันกำลังจะปั่นจักรยานกลับบ้านเขาก็ได้เอาซากโกโก้ไนท์ที่ถูกทิ้งในร้านไปทิ้งขยะเอาไว้และเอากล่องของอาเชอร์ใส่กระเป๋าก่อนจะปั่นจักรยานออกมาแต่ในตอนนี้เองทางชิปและลูกน้องก็ได้ทำการแอบซุ่มดูอลันและอาเชอร์มาโดยตลอดพร้อมทั้งส่งทหารคนหนึ่งให้เข้ามาที่จักรยานของอลันสำหรับทำภารกิจลอบฆ่าอาเชอร์แต่เนื่องจากมีหมาตัวหนึ่งพยายามวิ่งไล่ตามตัวทหารตรงท้ายจักรยานมาไม่หยุดบวกกับโซ่ของจักรยานที่เป็นอุปสรรคในตอนปีนทหารลูกน้องตัวนั้นจึงพลาดท่าตกลงมาที่พื้นจนชิ้นส่วนหลุดออกเป็นเสี่ยงๆจนภารกิจล้มเหลวและต้องรอให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยซ่อมแทนแต่ทางชิปที่ช่างสังเกตอยู่แล้วก็ดันหันไปเจอพอดีว่าบ้านของอลันนั้นอยู่ข้างหน้านี่เองเนื่องจากเขาจำจักรยานของอลันได้ส่วนทางอลันในตอนนี้ก็ได้โทรไปแจ้งกับบริษัทของเล่นถึงเรื่องที่ของเล่นคอมมานโดนั้นมันฉลาดเกินจนทำให้ร้านของพ่อเขาพังเพื่อที่จะได้หาทางขอเงินค่าชดใช้คืนกลับมาให้ได้บ้างแต่ทางบริษัทของเล่นก็ดูจะไม่สนใจเท่าไหร่พร้อมทั้งขอให้เขาฝากข้อความและที่อยู่เอาไว้ก็เท่านั้นอลันที่โมโหสุดๆจึงสั่งให้อาเชอร์ที่พยายามจะขอความช่วยเหลือหุบปากไปก่อนส่วนที่งานแถลงการของแบร์รี่กับเออร์วินในวันนั้นเองพวกเขาทั้งสองก็ได้รู้ข่าวที่อลันนั้นแจ้งข้อมูลถึงเรื่องของเล่นมาจนได้แบร์รี่จึงหน้าสั่นขึ้นมาทันทีพอเริ่มรู้แล้วว่าชิปสุดไฮเทคที่เขาใส่เข้าไปในของเล่นอาจจะก่อให้เกิดปัญหาจริงๆแล้วก็ได้และถ้ามันเป็นแบบนั้นพวกเขาก็จะต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ให้ทันก่อนของออกวางจำหน่ายและในคืนนั้นเองพวกทหารก็ได้แอบเข้ามาในบ้านของอลันเพื่อจับตัวอาเชอร์ไปและหวังจะเอาไปจุ่มลงเครื่องบดขยะในห้องครัวให้ได้ อลันที่เดินมาเจอทันจึงเข้ามาช่วยอาเชอร์เอาไว้พร้อมทั้งจับลูกน้องทหารคนหนึ่งจุ่มลงไปในเครื่องบดจนขาขาดแม้เขาจะพลาดท่าถูกโจมตีจนเลือดออกที่มือก็ตามหลังจากนั้นพ่อแม่ของอลันจึงวิ่งมาดูเหตุการณ์ตามเสียงที่ได้ยินทันทีด้วยความเป็นห่วงลูกอลันจึงใช้จังหวะนี้บอกความจริงไปว่าเขาได้ทำการเอาของเล่นจากโจมาขายในร้านเพื่อที่จะได้หาเงินมาจุนเจือครอบครัวบ้างคราวนี้พ่อของอลันจึงเข้าใจไปเองว่าถ้างั้นอลันก็คงจะเป็นคนเอาเครื่องมือช่างไปขายแทนแน่ๆหลังจากที่ของเล่นหายไปอลันจึงแย้งไปว่าพวกทหารของเล่นต่างหากที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดคราวนี้พ่อแม่ของอลันจึงปรี๊ดแตกขึ้นมาทันทีเพราะคิดไปว่าลูกชายของเขาไม่บ้าก็คงจะต้องเมากาวแน่ๆอลันจึงขอให้หุ่นอาเชอร์พูดตอบโต้กับเขาดูเพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าหุ่นมันฉลาดจริงๆแต่อาเชอร์ก็ดันไม่หยุดพูดเพราะคิดว่าอลันนั้นยังขอให้เขาหุบปากอยู่คราวนี้พ่อแม่ของเขาจึงยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่กว่าเดิมมากๆแต่เมื่อได้จังหวะแอบมาคุยกันสองคนแล้วอาเชอร์ก็ได้บอกไปว่าจริงๆแล้วพวกโกโก้ไนท์อาจจะยังไม่ตายก็ได้เพราะพันตรีชิปนั้นยังพยายามตามหาพวกเขาอยู่และในตอนนี้เองโกโก้ไนท์ที่เหลือก็น่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่นอนทางด้านพันตรีชิปในตอนนี้เองก็ได้พาลูกน้องเข้าไปในโรงเก็บของเพื่อเตรียม modify อาวุธมาเพิ่มให้ได้เพราะเขาคิดว่าอลันนั้น น่าจะเป็นพันธมิตรกับพวกโกโก้ไนท์แล้ว แต่ทหารคนที่ถูกอลันจับเอาขามาปั่นในเครื่องปั่นขยะที่รอดมาได้ ก็ได้คลานมาขาดใจตายต่อหน้าชิปในฐาน ชิปจึงวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากศพต่อ เพื่อไม่ให้เสียชิปในหัวไปแบบเปล่าๆ และในวันต่อมาอลันและอาเชอร์ก็ได้กลับมาตามหาร่องรอยของโกโก้ไนท์ที่หายไป จนไปพบว่าพวกที่เหลือนั้นได้เข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่ในถังขยะข้างร้าน ส่วนตัวที่ถูกชำแหละก็ได้รับการซ่อมแซมจากพวกตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทางด้านแลรี่และเออร์วิน ในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ข้อมูลจากนักวิจัยในบริษัทว่าชิป X1000 ที่พวกเขาเอาไปใส่ไว้ในของเล่น มันไฮเทคในระดับที่สามารถใช้ควบคุมขีปนาวุธได้เองเลย และมันจะวิวัฒนาการความฉลาดของตัวเองไปแบบไม่จบไม่สิ้น ในตอนนี้เองทั้งสอง จึงต้องรีบดำเนินการไปทวงของเล่นที่หลุดรอดไปคืนมาให้ได้ ก่อนที่มันจะถูกวางจำหน่ายแบบจริง ๆ แล้ว ในวันนั้นเองอลันก็ได้โทรคุยกับคริสตี้เพื่อแจ้งข่าวว่าเขาสามารถตามหุ่นโกโก้ไนท์กลับมาได้หมดแล้ว และถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ควรจะไปหาที่ฉลองกันหน่อยดีกว่า แต่คริสตี้เองที่พอจะรู้อยู่แล้วว่าอลันนั้นชอบเธอและพยายามจะชวนเดทก็เลือกที่จะบอกไปว่าเธอจะควงกับหนุ่มรุ่นพี่ที่มีอายุเยอะกว่าเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้เองพวกทหารมันก็ดันแอบฟังสายโทรศัพท์ของบ้านอยู่ จนได้รู้ว่าจุดอ่อนของอลันนั้นก็คือคริสตี้ พวกมันจึงวางแผนที่จะบุกไปที่บ้านของเธอทันที ส่วนอลันที่กำลังคุยอยู่กับพวกโกโก้ไนท์ในตอนนี้ ก็ต้องเข้าไปอธิบายว่าภาพป่าในอินเทอร์เน็ตมันไม่ใช่กอกรตามที่ทุกคนเข้าใจ ส่วนดินแดนที่ไกลออกไปนอกหน้าต่าง เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกอกรอยู่จริงๆไหม แต่สำหรับพวกโกโก้ไนท์ในตอนนี้ทุกคนก็เชื่อมั่นกันเป็นอย่างมากว่าสักวัน พวกเขาจะสามารถตามหาบ้านเกิดของตัวเองจนเจอ และในคืนนั้นเอง กลุ่มทหารก็ได้บุกไปที่บ้านของคริสตี้จริง ๆ อีกทั้งพวกมันยังแอบโยนยานอนหลับใส่เข้าไปในเครื่องดื่มของพ่อแม่เธอจนหลับ ซึ่งในตอนที่กำลังเคลื่อนพลไปยังชั้น2กลุ่มทหารก็ดันเจอกับทิมมี่ที่เข้าใจว่าพ่อแม่นั้นซื้อของเล่นมาให้ทั้งชุดพอดี เขาจึงเข้าไปนั่งเล่นกับพวกทหารอย่างสนุกสนาน จนชิปนั้นต้องสั่งให้ลูกน้อง ช่วยกันจับทิมมี่มัดเอาไว้ก่อน และเมื่อเข้าไปในห้องของคริสตี้ได้ ชิปก็ได้พบว่าข้างในนั้น มีตุ๊กตาบาร์บี้อีกเพียบถูกตั้งเอาไว้ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องเอาชิปจากหัวของทหารที่ตายไป มาถ่ายข้อมูลลงไปในหัวของบาร์บี้เพื่อที่จะได้สร้างกองทัพนักรบหญิงขึ้นมาช่วยสนับสนุน ส่วนทางคริสตี้ที่เพิ่งกลับบ้านโดยมีรุ่นพี่มาส่ง ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากที่พ่อแม่ของตัวเองหลับไปหน้าทีวี แถมเธอยังไม่ทันสังเกตว่าน้องชายของตัวเองโดนมัดอยู่ด้วยทำให้คริสตี้พลาดท่าโดนพวกบาร์บี้ดัดแปลงเข้ามาจับตัวเอาไว้ รุ่นพี่ที่ได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งขึ้นมาดู แต่ก็ยังพลาดท่าโดนทหารเอาไฟมาลน จนต้องรีบวิ่งหนีออกไปนอกบ้าน ซึ่งเมื่อจับคริสตี้มาได้อยู่หมัดแล้ว ชิปก็ได้บังคับให้เธอ ถ่ายคลิปอัดลงไปในวิดีโอทันที และหลังจากนั้นไม่นานม้วนวิดีโอดังกล่าวก็ได้ถูกส่งเข้ามาที่ห้องของอลัน โดยในคลิปนั้นจะมีการบันทึกเอาไว้ว่าคริสตี้ได้พยายามอ่านข้อความว่าหากอลันอยากช่วยให้เธอรอดไปได้ อลันจะต้องเอาพวกโกโก้ไน มามอบให้กับพวกทหารที่หน้าบ้านของคริสตี้ให้เร็วที่สุดอลันจึงพาพวกโกโก้ไนท์ใส่กล่องไปที่หน้าบ้านของคริสตี้ทันทีเพื่อหวังจะวางแผนจัดการทหารทั้งหมดให้ได้ก่อนที่เขาจะใช้ให้อาเชอร์โดดร่มขึ้นไปที่ชั้น2และวิ่งเข้าไปช่วยคริสตี้ในบ้านและไล่กระทืบพวกบาร์บี้จนเละเป็นโจ๊กส่วนทหารที่คิดว่าพวกโกโก้ไนท์ทั้งหมดอยู่ในกล่องหน้าบ้านแล้วพวกเขาจึงเอาระเบิดเข้าไปเปิดกล่องจนได้พบว่าข้างในนั้นเป็นแค่วิทยุที่ถูกบันทึกเสียงเอาไว้ก็แค่นั้นเองพวกทหารจึงวกกลับเข้ามาในบ้านเพื่อไล่ล่าอลันและคริสตี้ที่กำลังจะปีนหนีออกมาทันทีคราวนี้พวกมันจึงขับรถที่ modify ติดตั้งอาวุธมาเป็นอย่างดีออกมาไล่ล่าอลันและคริสตี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมาแบบดุเดือดสุดๆทั้งยังยิงปืนไฟและอาวุธต่างๆเข้ามาเรื่อยๆแต่ในจังหวะสำคัญทั้งสองก็ได้ขับรถหนีข้ามสะพานมาจนพวกทหารนั้นข้ามมาไม่ทันส่งผลให้รถของพวกมันระเบิดทันทีอลันและคริสตี้ที่คิดว่าทุกอย่างนั้นจบลงไปแล้วจึงขับรถกลับบ้านไปต่อโดยที่ไม่รู้ว่าชิปนั้นยังรอดชีวิตมาได้แบบไม่น่าเชื่อในตอนนี้เองชิปก็ได้เดินทางไปที่โรงงานซึ่งกำลังเรียกคืนตุ๊กตากลับไปอยู่ก่อนจะเข้าไปเอามีดขู่โจให้ขับรถไปตามคำสั่งของเขาตัดภาพมาที่บ้านของคริสตี้ในเวลานี้ในที่สุดอลันก็ตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อแม่ของตัวเองและคริสตี้ไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบ้างซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครนั้นเชื่ออลันเลยแม้แต่นิดแถมยังคิดว่าลูกของตัวเองบ้าไปแล้วอีกต่างหากแต่หลังจากนั้นไม่นานแลลี่และเออร์วินก็ได้เดินทางเข้ามาที่บ้านเพื่อบอกว่าความผิดพลาดของหุ่นยนต์พวกนั้นมันเป็นความจริงทั้งหมดแต่ทางแลรี่ก็ยังเชื่อว่าของเล่นคอมมานโดของเขามันไม่มีปัญหาอะไรแต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆรถบรรทุกของโจก็ได้มาจอดที่หน้าบ้านพร้อมกับของเล่นทหารจำนวนมากจากแพ็คของเล่นอันใหม่ที่ชิปนั้นไปทำการรวบรวมทีมมาอยู่ด้วยกันสำหรับการปิดบัญชีแค้นในสงครามครั้งนี้ซึ่งคราวนี้พวกทหารมันก็เอาจริงเอาจังในการแก้แค้นมากๆทั้งขนอาวุธมาแบบจัดเต็มสุดๆเพื่อหวังจะถล่มบ้านที่โกโก้ไนท์และคนอยู่ให้สิ้นซากไปเลยคราวนี้ทุกคนจึงต้องวิ่งหนีไปที่ชั้น2ของบ้านแบบไม่มีทางเลือกเพราะทหารนั้นมันได้ยิงระเบิดและกระสุนมาที่ชั้นหนึ่งแบบไม่หยุดแต่ลารี่ก็ได้คิดไอเดียออกมาว่าชิปของพวกทหารนั้นมันจะไม่สามารถป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหากพวกเขาสามารถหาเครื่องยิงพลังงานได้มากพอก็อาจจะสามารถจัดการพวกมันได้ทุกคนจึงวางแผนที่จะไปหาหม้อแปลงมาเชื่อมกันพร้อมทั้งหาชนวนจากเครื่องใช้ไฟฟ้ามาจุดระเบิดให้ได้และในตอนนี้เองอาเชอร์ก็ได้ตัดสินใจพาพวกโกโก้ไนท์ลงมาช่วยทุกคนสู้กับพวกทหารและเขาก็วางแผนที่จะขึ้นไปทำให้หม้อแปลงระเบิดด้วยตัวเองโดยไม่สนว่าหากเครื่องทำงานเขาและเพื่อนๆก็อาจจะพังลงไปด้วยเพราะมีชิปอยู่ในตัวซึ่งในจังหวะที่อาเชอร์ปีนขึ้นไปนั้นเขาก็ได้จังหวะเข้าไปดวลเดี่ยวๆกับชิปแต่ก็ยังพลาดท่าพ่ายแพ้ไปแบบง่ายๆจนโดนผลักตกลงมาที่พื้นอยู่ดีอลันที่ปีนเสาไฟขึ้นไปจึงจับชิปไปจุ่มกับหม้อแปลงจนระเบิดแต่บรรดาฝูงทหารข้างล่างนั้นมันก็ยังไม่หยุดการทำงานอยู่ดีทางคริสตี้จึงเอารถตัดหญ้า มาขับไล่ทับพวกมันไปซะเลย แต่ในจังหวะนี้เองแลรี่และเออร์วินที่กำลังเชื่อมวงจรไฟฟ้าในบ้าน ก็สามารถทำให้หม้อแปลงปล่อยคลื่นแม่เหล็กออกมาได้ทำให้หุ่นทุกตัวจึงหยุดทำงานไปโดยสมบูรณ์ รวมถึงชิปที่พังลงไปแบบไม่น่าจะกู้ชีพกลับมาได้แล้ว และในเช้าวันต่อมากิลมาก็ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ และเข้ามาชดใช้ค่าเสียหายให้กับบ้านของคริสตี้และอลันที่พังลงไปด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาลขณะที่ว่าไม่มีใครบ่นออกมาเลยแม้แต่นิด ส่วนทางอลันนั้นก็ได้เข้าไปขอโทษโจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งโจนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไร พร้อมทั้งบอกว่าขอให้ลืมมันไปน่าจะดีกว่า แต่ทางแลรี่และเออร์วินในตอนนี้ก็ได้รับแจ้งจากกิลว่าของเล่นพวกนี้ เขาจะไม่เอามาขายในท้องตลาดแล้ว แต่จะเพิ่มราคาและส่งไปขายเป็นอาวุธสงครามในต่างแดนแทน หลังจากนั้นไม่นาน ในที่สุดอลันก็ได้ลงเอยจูบกับคริสตี้ที่ประทับใจในตัวของเขากับเรื่องราวที่ผ่านมา และต่อมาเมื่ออลันเข้าไปเก็บกวาดซากของเล่นต่อ เขาก็ได้พบว่าจริงๆ แล้ว พวกโกโก้ไนท์และอาเชอร์ได้ซ่อนตัวอยู่ใต้จานดาวเทียมมาโดยตลอด พวกเขาจึงไม่ถูกคลื่นแม่เหล็กเข้ามาโจมตีและตายลงไป อลันจึงพาโกโก้ไนท์ทุกคน พร้อมกับเรือลำเล็กๆ ไปที่ป่าแถบชานเมือง เพื่อเตรียมที่จะส่งให้ทุกคนเดินทางออกไปตามหากอกรตามที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งแม้ว่าอลันนั้นจะรู้อยู่แล้วว่ากอกรไม่มีจริง แต่อาเชอร์ก็ได้บอกไปว่าบางทีสิ่งที่พวกเขาตามหา มันอาจจะไม่ใช่ดินแดนกอกรที่ถูกต้องตามคำกล่าวก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นสถานที่ที่เงียบสงบที่ไหนสักแห่ง ที่พวกเขาอยากจะให้มันเป็นกอกรในรูปแบบของตัวเอง หลังจากนั้นอาเชอร์และโกโก้ไนท์ที่เหลือ จึงล่องเรือไปตามแม่น้ำเพื่อออกผจญภัยต่อ ก่อนที่เรื่องราวทุกอย่างจะจบลง